สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวย วันนี้สาวนัทพามาชมบ้านโมเดิร์นนะคะ หลังนี้เป็นบ้านโมเดิร์นนะทุกคน คุณช่างนะคะกำลังเริ่มในส่วนของงานโครงสร้างนะคะ บ้านโมเดิร์นหลังนี้เป็นบ้านโมเดิร์นเหมาเบ็ดเสร็จนะคะ เหมาเบ็ดเสร็จพร้อมอยู่เลยนะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่น บาท เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้สาวนัทพามาชมบ้านนะคะ เป็นบ้านโมเดิร์นเป็นบ้านโมเดิร์นขนาด หกสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง นะ หลังนี้ไม่มีห้องครัวนะคะ บ้านหลังนี้เป็นเสาหล่อนะ ใช้เสาทั้งหมด สิบสี่ ต้น อ่า ตอนนี้หลังนี้นะคะก็ปูพื้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปูพื้นเสร็จไปในบางส่วนแล้วเนาะหลังนี้กระทัดรัดค่า หกสิบสี่ ตารางเมตร โมเดิร์นหลังนี้นะจะมีทั้งหมด สาม ล็อกนะคะ ล็อกที่หนึ่งนะจะเป็นในโซนของห้องนอนนะคะ ตรงกลางนี้นะคะ ล็อกที่สองจะเป็นในโซนของห้องโถง ในส่วนของล็อกที่สามนะก็จะเป็นในโซนของห้องน้ำ ล็อกแรกจะเป็นในโซนของห้องนอนนะคะ ความกว้าง สี่ เมตรนะคะ ส่วนล็อกที่สองจะเป็นในโซนของห้องโถงนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สามเมตรห้าสิบ ส่วนล็อกที่สามจะเป็นในโซนของ ระเบียงห้องน้ำนะคะ แล้วก็ซักล้าง อันนี้จะอยู่ล็อกละ สอง เมตรนะคะ วันนี้พามาชมงานโครงสร้างนะคะทุกคน บ้านหลังนี้เสา สิบสี่ ต้นนะคะ เสาหล่อทุกต้นเลย ความสูงของคานนะคะ เดี๋ยวพาไปดูคาน คานแน่นหนามาก ความสูงของคานนะคะ เบ็ดเสร็จเทพื้นเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ จะอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตร โซนนี้นะคะก็จะเป็นในโซนของห้องนอนนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นบริเวณห้องนอนห้องที่หนึ่งนะ ห้องนอนห้องที่หนึ่งจะมีห้องน้ำในตัวด้วย ในโซนของห้องนอนห้องที่หนึ่งนะ ความกว้างอยู่ที่ สี่คูณสี่ เมตร อ่า อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องนอนห้องที่หนึ่งนะ ความกว้างอยู่ที่ สองคูณสองเมตรสี่สิบ อันนี้จะเป็นในโซนของห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะ ถัดจากห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะ ความกว้างอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ บ้านหลังนี้สองห้องนอนสองห้องน้ำ อ่า นี่จะเป็นในโซนของห้องนอนนะคะ ฝั่งทางด้านขวา ค่ะ นี่จะเป็นในโซนของห้องนอนนะคะ อยู่ทางด้านขวาเนาะ ตรงกลางจะเป็นในโซนของห้องโถง เดี๋ยวสนัทพาขึ้นไปดูด้านบนค่ะ อ่า ตอนนี้นะสนัทก็ยืนอยู่ทางด้านห้องนอนนะคะ นี่ อันนี้คือห้องนอนห้องที่สอง ห้องนอนห้องที่หนึ่ง ด้านหน้าห้องน้ำนะคะ ก็จะมีพื้นที่โล่งกว้างตรงนี้อีกนะคะ เสาตรงกลางระหว่างห้องนอนนะคะ จะไม่ตรงกันนะ เสาห้องนอนห้องที่สองจะขยับเข้ามาอีกประมาณห้าสิบเซนติเมตรแบบนี้ พื้นที่ห้องนอนห้องที่สองจึงได้สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบแบบนี้ค่ะ โอเค ตอนนี้สานะก็ยืนอยู่ ห้องโถงนะคะ ห้องโถง ตรงกลางนี้จะเป็นในโซนของห้องโถงหมดเลย ห้องโถงในโซนด้านหลังนะคะ ล็อกนี้ จะกว้างอยู่ที่สี่คูณสี่เมตร ในส่วนล็อกด้านหน้าความกว้างจะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบ และยาวไปนะคะ ถึงด้านข้าง ฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ เป็นในโซนของห้องโถงหมดเลยนะคะ รูปตัว L แบบนี้ ฝั่งนี้จะเป็นในโซนของห้องน้ำและห้องซักล้าง ห้องน้ำก็เช่นกันนะคะ ความกว้างอยู่ที่สองคูณ สองเมตรสี่สิบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องซักล้าง ค่ะสำหรับทีมงานคุณช่างนะคะ ก็เป็นทีมงานช่างพัดบ้านศรีตะครองนะคะ หลังนี้จะเป็นหลังที่สองที่สนัท ถ่ายทำลงในช่อง YouTube นะคะ ทุกคนหลังนี้เป็นหลังที่สองนะ หลังแรกคุณช่างก็ได้ส่งมอบงานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานของทีมงานช่างพัดหลังนี้หลังที่สองนะคะ เป็นบ้านโมเดิร์นเช่นเดียวกัน หลังนี้เหมาเบ็ดเสร็จเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับบ้านโมเดิร์น หกสิบสี่ ตารางเมตร ขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนงานโครงสร้างนะคะ ในส่วนของพื้น ในขั้นตอนต่อไปสานัทก็จะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งสำหรับบ้านโมเดิร์นเหมาเบ็ดเสร็จหลังนี้นะ หกสิบสี่ ตารางเมตร วัสดุบวกค่าแรงช่างเหมาเบ็ดเสร็จเลย หลังนี้อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาท สานัทจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งในขั้นตอนต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ